สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาพบกับผู้สนับสนุนของเรานะครับ ในการประกวด universeteenage ของเรานะครับ ครับผมพบกับผู้สนับสนุนของเราทั้งสามท่านเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยก็จะขอแนะนำตัวแต่ละท่านนะครับ ในการอ่าเป็นผู้สนับสนุนหลักในการประกวด universeteenage ในครั้งนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อ varanon ค่ะ มาจากชมรมนักประชาสัมพันธ์และสื่อเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอ่อจิรัฐิพรสุกันธานะคะ ชื่อเล่นชื่อเอมมี่นะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของโรงแรมฟูรามาเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะนางงามใส่ตลกนะคะลูซี่กระเทยโดงจะไร่อ้อมเกาะภูเขาค่ะ
อ่าก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อยากจะถาม
พี่แอนตะกี้อยู่ไหน สามสองหนึ่ง
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็จะขอถามว่ามีความคิดเห็นอย่างไรในการสนับสนุนกองประกวดในครั้งนี้ครับผม
ถือใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวมันจะเรียกเก็บให้หน่อย
จริงๆก็ชื่นชมคณะทำงานมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นงานนี้ที่ได้ส่งเสริมเยาวชนให้มีความกล้าแสดงออก แล้วก็ได้มีการส่งเสริมดาวดวงใหม่ที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงค่ะ
ค่ะ ก็คล้ายๆของคุณ varanon นะคะ ก็อยากให้น้องๆได้มีอ่ามีการแสดงออกที่ดี แล้วก็เป็นเป็นเยาวชนที่ดีนะคะ
ค่ะเริ่มจากการที่ได้รู้จักกับพี่อุ๋ยนะคะได้เริ่มร่วมงานกับพี่อุ๋ยหลายอย่างแล้วก็ชื่นชอบในน้องๆของพี่อุ๋ยก็เลยมาขอร่วมงานในครั้งนี้ค่ะก็ชอบดูการประกวดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอยากเห็นน้องๆทุกคนพัฒนาตัวเองและมีอนาคตที่ดีครับด้านด้านด้านนี้ค่ะ
อ่าขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ
ครับก่อน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเราทั้งสามท่านนะครับ ในการสนับสนุนการประกวด universeteenage ของเราในครั้งนี้นะครับผมก็อยากจะอาขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ ที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนในการกล้าแสดงออกนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
โอเคครับ